วายุเป็นชายหนุ่มผู้มีชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ มีภรรยาที่เขารักและลูกน้อยที่น่ารัก แต่เบื้องหลังภาพที่สวยงามนั้น กลับซ่อนความเครียดและปัญหาที่เขาต้องเผชิญ ในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ความขัดแย้งระหว่างเขากับภรรยาเริ่มบานปลาย จากเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด วายุรู้สึกว่า ตัวเองกำลังติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด การทะเลาะกันกับภรรยา และความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัว ทำให้เขาแทบไม่สามารถคิดอะไรได้อีกต่อไป เขาอยากจะกลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขและความสงบ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะห่างไกลออกไปทุกที หลังจากที่มีการทะเลาะกันในวันหนึ่ง วายุรู้สึกว่าเขาต้องการเวลา ให้ตัวเองได้พักผ่อน เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปหาที่เงียบสงบให้กับจิตใจของเขา วายุหวังว่าการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจะช่วยให้เขาสามารถเคลียร์ความคิด และพบหนทางในการแก้ไขปัญหาครอบครัวที่เขาเผชิญอยู่ เมื่อเขามาถึงป่า บรรยากาศที่เงียบสงบทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายลงทันที วายุตั้งค่ายพักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ที่ปกคลุมอยู่ด้านบน ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ภายใต้ร่มเงาที่ปลอดภัยและเงียบสงบ ในขณะที่พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า เสียงนกร้องทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกแห่งความสงบ ขณะที่เขานอนเอนตัวมองท้องฟ้า ที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกปล่อยวางจากความเครียด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ให้ความรู้สึกเหมือนเสียงกระซิบเบาๆที่มากับความมืด เขาได้ยินเสียงเหมือนกับเรียกหาเขา เสียงนั้นล่องลอยมากับสายลมอย่างอ่อนโยน ราวกับต้องการสื่อสารบางสิ่ง วายุรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แต่ด้วยความอยากรู้ เขาลุกขึ้นมาสำรวจรอบค่าย เขามองไปรอบๆ เห็นแต่หมอกหนาที่ปกคลุมต้นไม้และพื้นป่า เสียงนั้นเงียบหายไปพร้อมกับลมที่สงบลง เหลือไว้เพียงความรู้สึกแปลกประหลาดและความเงียบงัน ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามอง แม้จะรู้สึกไม่สบายใจนัก แต่วายุก็เลือกที่จะกลับไปพักผ่อนต่อ คิดว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการของเขาเอง ในคืนที่สองของการเดินทาง ขณะที่วายุกำลังเดินเก็บฟืน เพื่อนำมาจุดไฟทำอาหาร เขาได้หลงเข้าไปในส่วนลึกของป่าโดยไม่รู้ตัว หมอกเริ่มลงหนา ทำให้เส้นทางที่เคยคุ้นกลับกลายเป็นน่ากลัว ทันใดนั้นเขาก็พบกับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่ปรากฏตัวกลางแสงจันทร์ เธอชื่อนารี เธอมีความงดงามที่ไม่อาจหาคำใดมาเปรียบ ผิวของเธอเหมือนกับส่องแสงจากดวงจันทร์ที่ส่องผ่านหมอก เส้นผมของเธอปลิวไหวตามสายลมเบา และเสียงของเธอก็ไพเราะดังเสียงเพลงแห่งธรรมชาติที่ไหลลื่น เธอมองเขาด้วยสายตาที่ลึกลับและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน นารีเล่าว่าเธอมาจากที่ไกลโพ้น เป็นสถานที่ที่วายุไม่อาจเข้าใจได้ง่าย เมืองที่เคยเป็นสถานที่อันสงบสุข และเต็มไปด้วยความรัก แต่มันต้องพบกับชะตากรรมที่เปลี่ยนไป เพราะความผิดพลาดของคนบางคน จนทำให้เมืองถูกสาปและทุกคนต้องอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ตลอดไป วายุฟังแล้วรู้สึกสงสารนารีและชาวเมือง เขาจึงเอ่ยปากถามว่าสามารถช่วยอะไรได้บ้าง แต่นารีส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่ เจ้าทำได้เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ข้าต้องเผชิญกับชะตากรรมของตัวเอง และทุกคนในเมืองก็ต้องยอมรับมันด้วย นารีพาวายุเดินไปจนถึงประตูเมือง ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหมอกหนา ประตูนั้นดูเหมือนจะมีพลังบางอย่างปกป้องอยู่ นารีหยุดและมองวายุอย่างลังเลก่อนจะกล่าวว่า ข้าไม่สามารถเข้าไปได้อีกแล้ว แต่เจ้าสามารถเข้าไปได้ หากเจ้ามีความกล้าหาญพอ วายุผลักประตูนั้นออก ทันใดนั้นประตูก็เปิดกว้าง และเผยให้เห็นเมืองที่ซ่อนอยู่ในหมอก แต่เมืองนี้กลับเงียบสงัด ไม่มีเสียงใดๆเลย เขาพบกับบ้านที่ถูกปล่อยร้าง และต้นไม้ที่แห้งแล้ง แต่ในขณะที่เขาเดินสำรวจ เขาได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนเสียงคนร้องไห้ เขาเดินตามเสียงนั้นไปจนพบกับลานกลางเมือง ที่นั่นเขาเห็นรูปปั้นหินมากมาย รูปปั้นเหล่านั้นมีใบหน้าที่แสดงความทุกข์ทรมาน แล้วนารีก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอบอกว่า นี่คือชาวเมืองของข้า พวกเขาถูกสาปให้กลายเป็นหิน ในคืนที่ความรักต้องห้ามนั้นถูกเปิดเผย น้ำตาของนารีไหลออกมาอย่างเงียบงัน วายุรู้สึกได้ถึงความเศร้าและความสิ้นหวังที่แฝงอยู่ในบรรยากาศ วายุเริ่มเห็นภาพแววตาของรูปปั้นหินที่มองมาที่เขา พวกเขาไม่ได้มีเพียงความทุกข์ทรมาน แต่ยังเต็มไปด้วยความหวังที่ถูกทำลาย นารีเริ่มเล่าเรื่องชาวเมืองให้วายุฟัง ครั้งหนึ่ง เมืองนี้เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความรัก พวกเขามีทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการ ทั้งความสงบและความสุข แต่ทว่า ความผิดพลาดของหนึ่งในผู้คนที่นี่ทำให้ทุกอย่างพังทลาย ความรักต้องห้าม เป็นต้นเหตุที่ทำให้คำสาปนี้เกิดขึ้น ในคืนนั้น ชาวเมืองทั้งหมดถูกแช่แข็งอยู่ในร่างของรูปปั้น พวกเขาถูกกักขังให้จมอยู่ในความทุกข์ทรมาน ไม่มีวันปลดปล่อย วายุฟังด้วยความสลดใจ เมื่อมองไปรอบๆ เขารู้สึกได้ถึงเสียงร้องไห้ที่ไม่อาจได้ยิน เสียงของวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในร่างหินเหล่านั้น เมืองที่เต็มไปด้วยความรักในอดีต กลับกลายเป็นกับดักที่ไม่อาจหนีได้ สิ่งนี้ทำให้เขาเริ่มตระหนักถึง ความน่าสะพรึงกลัวของคำสาปนี้ ทันใดนั้นเอง เสียงกระหึ่มดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เงามืดเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัววายุ เงานั้นดูเหมือนจะมีชีวิต และพยายามเข้ามาใกล้เขา นารีร้องบอกวายุว่า จงอยู่นิ่งและอย่ากลัว เงาเหล่านี้จะทดสอบความกล้าหาญในใจของเจ้า วายุหลับตาลง และพยายามตั้งสติ เขารู้สึกถึงลมหายใจของตนเองที่ค่อยๆสงบลง ขณะที่เสียงกระซิบของเงาดังแว่วเข้ามาในหู พวกมันพยายามปลุกความกลัวที่ซ่อนลึกในใจ ทำให้เขาเห็นภาพความล้มเหลวในอดีต ภาพความผิดพลาดและความอับอายที่เขาเคยหลีกหนี แต่แทนที่จะยอมให้ความกลัวเข้าครอบงำ วายุกลับเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน เขานึกถึงคำพูดของนารีที่ว่า จงอยู่นิ่งและอย่ากลัว วายุรู้สึกถึงความมั่นคงภายในจิตใจ ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น เขาไม่หนีอีกต่อไป เสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มเบาลง ขณะที่ความกล้าหาญในใจของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น แสงสว่างบริสุทธิ์ก็แผ่ออกมาจากตัววายุ มันส่องสว่างรอบตัว และทำให้เงามืดสลายหายไป เหลือไว้เพียงความสงบ และแสงจันทร์ที่ส่องลงมาอย่างอ่อนโยน นารีมองวายุด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม เจ้าคือผู้ที่เรารอคอย แม้เจ้าจะไม่สามารถปลดปล่อยคำสาปนี้ได้ แต่เจ้าทำให้ข้าและชาวเมือง มีความหวังอีกครั้ง นารีกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น วายุมองไปรอบๆเมืองที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ดอกไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวเริ่มเบ่งบานอีกครั้ง น้ำพุที่เคยหยุดนิ่งกลับเริ่มไหลริน เมืองทั้งเมืองที่เคยเงียบงัน ตอนนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างอันอบอุ่น ราวกับเมืองนี้หายใจได้อีกครั้ง แต่ยังคงเหลือชาวเมืองที่ยังเป็นหิน เสียงกระซิบลอยมาตามสายลม จงอยู่ต่อ จงช่วยพวกเรา นารีจูงมือวายุ พาเดินไปที่ลานน้ำพุกลางเมือง น้ำที่ไหลรินอยู่ในน้ำพุ สะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับ นารีหยุดและจุ่มมือลงในน้ำ น้ำนี้มาจากแหล่งเดียวกับใจของเมือง หากน้ำนี้ไหลต่อไป ชาวเมืองก็อาจกลับคืนมาได้สักวันหนึ่ง แต่ต้องมีผู้ที่เต็มใจจะอยู่และปกป้องเมืองนี้ วายุยืนอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกถึงความเย็นของน้ำที่ผ่านปลายนิ้วของเขา เสียงน้ำที่ไหลเบาๆกลายเป็นเสียงที่สงบ และให้ความรู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด เขาหลับตาลง สัมผัสถึงความอบอุ่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจ ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนว่า ที่นี่เป็นบ้านที่ข้าตามหามาตลอด วายุกระซิบกับตัวเอง นารีหันกลับมามองเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่หัวใจของเจ้าต้องการ ที่นี่มีเพียงความสงบและความรัก หากเจ้าเลือกที่จะอยู่ เจ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ และข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ นารีวางดอกไม้สีขาว ลงบนฝ่ามือของวายุ เจ้ามีทางเลือก หากเจ้าปรารถนาจะกลับไปสู่โลกเดิม ข้าก็ไม่ขัด แต่หากเจ้าเลือกที่จะอยู่ เจ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการปลุกเมืองนี้ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่เพียงแค่เมืองนี้เท่านั้น ที่จะเบ่งบาน หัวใจของเจ้าก็จะเบ่งบานขึ้นด้วยเช่นกัน นารีพาวายุไปยังกระท่อมหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ เธอบอกเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า คืนนี้เจ้าพักผ่อนที่นี่ก่อนเถิด พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าเที่ยวชมความงามของที่นี่ ด้วยตัวข้าเอง วายุรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เขานอนลงบนที่นอนที่นารีจัดเตรียมไว้ในกระท่อมหลังเล็ก แสงจันทร์ส่องผ่านช่องว่างของหลังคา ทำให้ในกระท่อมดูอบอุ่น และสว่างไสวอย่างนุ่มนวล วายุหลับตาลง ปล่อยให้เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงแมลงกลางคืนค่อยๆกล่อมให้เขาผ่อนคลาย ความรู้สึกสงบสุขเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ความเงียบสงัดของป่าทำให้วายุรู้สึกเหมือนกับว่า เขาได้พบที่พักใจ ที่ตามหามานาน วายุรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่กว้างใหญ่ จนกระทั่งเขาค่อยๆหลับไป ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความสงบ และความหวังในวันพรุ่งนี้ ยามรุ่งอรุณ นารีจูงมือวายุเดินทางมาถึงลำธารที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก น้ำใสราวกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์แรก เป็นประกายระยิบระยับ รอบข้างเต็มไปด้วยดอกไม้ป่าสีสด และต้นไม้สูงใหญ่ที่ให้ร่มเงา นารีบอกว่า นี่คือที่หลบภัยของเธอจากความวุ่นวาย ธรรมชาติและเสียงน้ำไหลช่วยบรรเทาความทุกข์ ให้เธอสงบและเติมเต็มพลังใจ ทั้งสองคนใช้เวลาร่วมกันที่ลำธารอย่างผ่อนคลาย นารีชวนวายุเล่นน้ำ วายุไม่ลังเลที่จะกระโดดลงน้ำพร้อมเสียงหัวเราะ ทั้งคู่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน วายุพยายามจับปลาตัวเล็กๆ ที่ว่ายผ่านแต่ไม่สำเร็จ นารีหัวเราะเมื่อเห็นท่าทางของเขา และนั่นทำให้วายุรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น นารีนำผลไม้แปลกๆจากป่า มาให้วายุลองชิม ผลไม้เหล่านี้วายุไม่เคยเห็นหรือชิมมาก่อน นารีบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีเฉพาะในป่าแห่งนี้เท่านั้น วายุยิ้มรับและลองกัดผลไม้รสชาติหวานฉ่ำและกลิ่นหอม ที่ไม่เหมือนผลไม้อื่นๆที่เขาเคยกิน ทำให้เขาต้องทำหน้าตาประหลาด นารีหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน แล้วนารีก็หยิบผลไม้ขึ้นมา พร้อมบอกว่าวันนี้ข้ามีผลไม้ที่อยากให้เจ้าลองชิม นั่นก็คือ ลูกพองแป๊ด ผลกลมโตที่มีเปลือกบางใส เนื้อในเต็มไปด้วยฟองอากาศเล็กๆ คล้ายฟองสบู่หลากสี เมื่อตัดผลออกจะมีเสียงแป๊ด คล้ายกับลูกโป่งที่แตก วายุกัดลงไปที่เนื้อผลไม้ ก็รู้สึกเหมือนมีกระแสเย็นวูบผ่านตัว ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เขาสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัว ผลม่วงปุยฝัน ผลสีม่วงอ่อนขนาดใหญ่คล้ายมะพร้าว ผิวเปลือกเป็นปุยเหมือนขนแกะ เนื้อด้านในนุ่มและหอมเหมือนนม วายุก้มหน้าลงสูดกลิ่นหอมละมุน ที่ลอยออกมาจากผลม่วงปุยฝัน กลิ่นนั้นนุ่มนวลคล้ายกับนมอุ่นๆ ที่ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อเขากลืนเนื้อผลไม้ลงไป รู้สึกดั่งล่องลอยอยู่ในความฝันอันแสนสุขที่ไม่อยากตื่นขึ้นมา ผลจักกะจี้ ผลกลมเล็กขนาดพอดีมือ เปลือกนุ่มนิ่มและมีขนเล็กๆสีทองรอบๆ ทำให้ดูคล้ายลูกพีชขนฟูๆ แต่ขนจะคอยขยับเองเหมือนมีชีวิต วายุลังเลเล็กน้อย ก่อนจะกัดเบาๆลงที่เนื้อผลไม้ กลิ่นหอมอ่อนๆของผลจักกะจี้พวยพุ่งพุ่งขึ้นมาทันที เนื้อผลไม้นุ่มละมุนและหวานอ่อนๆ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือความรู้สึกเย็นซ่านที่กระจายไปทั่วปาก ราวกับละอองน้ำเย็นๆที่ช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้า ลูกยิ้มเปรีย ผลทรงหยดน้ำ สีม่วงเข้มเงาวับเปลือกบางและโปร่งใส มองเห็นเนื้อสีชมพูฟูเป็นชั้นๆ เมื่อตัดออกมาจะมีเนื้อฟูคล้ายขนมเค้ก เขาตักเนื้อผลไม้ขึ้นมาชิม เนื้อสัมผัสนุ่มละมุนแทบละลายในปาก รสชาติละมุนนี้ผสมกับกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้เขารู้สึกเบิกบาน และยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ทุกคนที่ได้กินผลไม้ชนิดนี้จะต้องยิ้มออกมา ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือทุกข์ใจแค่ไหน แค่คำเดียวก็ทำให้รู้สึกสดใสขึ้นมาได้เสมอ ผลไม้เหล่านี้มีเสน่ห์ลึกลับที่ยากจะอธิบาย มันมีรสชาติที่หวานฉ่ำและกลิ่นหอมที่แฝงไปด้วยความเย้ายวน ราวกับมันกำลังดึงดูดวิญญาณของผู้ที่ชิมให้ค่อยๆหลงลืมตัวเองทีละน้อย ความรู้สึกอันอ่อนละมุนเหมือนพาให้วายุล่องลอยอยู่ในฝัน เขาไม่รู้ตัวเลยว่าความเป็นตัวเองกำลังค่อยๆจางหายไป ขณะที่ความหลงใหลในผลไม้นั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นารีเตรียมอาหารมื้อพิเศษ ให้วายุด้วยความตั้งใจ วัตถุดิบสดใหม่จากป่า ถูกนำมาปรุงอย่างพิถีพิถัน เห็ดป่าและสมุนไพรหอมๆ ที่เธอเก็บด้วยมือของเธอเอง กลิ่นหอมละมุนลอยอบอวลไปทั่วกระท่อม ทั้งคู่นั่งทานอาหารร่วมกัน วายุตักอาหารชิมอย่างช้าๆ รู้สึกถึงความเอาใจใส่ ในทุกจานที่นารีจัดเตรียม ยิ่งทำให้ค่ำคืนนี้ ยิ่งพิเศษมากขึ้นไปอีก ทั้งสองยืนอยู่หน้ากระท่อม ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่างเป็นประกาย นารีแหงนมองดวงจันทร์สุกสกาว แล้วหันกลับมาพูดกับวายุ ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หากเจ้าคิดถึงข้า เพียงมองไปที่ดวงจันทร์ เจ้าจะรู้สึกว่าข้าอยู่ใกล้ๆเสมอ นารีกระซิบเบาๆ หลับตาเถิด ฟังเสียงธรรมชาติ วายุหลับตาลงอย่างสงบ แล้วพบว่าความเงียบสงบในที่นี้ ช่วยปลอบประโลมจิตใจของเขา ช่วยให้ความวุ่นวายและความกังวลทั้งหลาย เลือนหายไปชั่วขณะ ในอ้อมกอดของนารี ท่ามกลางเสียงลมพัด และแสงจันทร์อ่อนโยน ความสุขที่เรียบง่าย กลับมาเยือนหัวใจของเขาอีกครั้ง เวลาแห่งความสุข ช่างผ่านไปเร็วเสียจริง ราวกับสายลมที่พัดผ่าน วายุต้องกลับไปทำงาน เขามองหน้านารี ด้วยความอาลัยอาวรณ์ ก่อนจะกล่าวลา ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ว่าสักวันจะได้กลับมา นารียิ้มอ่อนและบอกเขาด้วยสายตาอ่อนโยนว่า ข้าจะรอเจ้ากลับมาอีกครั้งเสมอ คำพูดของเธอเป็นดั่งคำสัญญา ที่ปลอบประโลมใจวายุ เมื่อวายุกลับมาถึงบ้าน แม้จะกลับสู่ชีวิตประจำวัน แต่หัวใจของเขายังคงติดอยู่ที่เมืองอันสงบสุข เขาเอาแต่คิดถึงนารี จนไม่เป็นอันทำงาน ความคิดถึงนั้นเข้าครอบงำจิตใจ จนทำให้เขาไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งใดได้อย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาก็ค่อยๆแย่ลง พวกเขามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง เพราะภรรยาของเขารู้สึกถึงความห่างเหิน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับวายุ ในทุกๆคืนหลังจากการทะเลาะกับภรรยา วายุนอนพลิกตัวไปมา ด้วยความกระวนกระวาย ความรักที่เขาเคยมีต่อภรรยาและลูก เริ่มถูกบดบังด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า และความกดดันที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ภรรยาของเขาเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ตอนนี้ทุกคำพูดที่เธอเอ่ยออกมา กลับฟังดูเป็นเหมือนการต่อว่ามากกว่าความห่วงใย เขานึกถึงลูกน้อยที่นอนหลับสนิทในอีกห้องหนึ่ง ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่ความรู้สึกเหนื่อยล้าที่สะสมมากเกินไปทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองถูกกักขังในกรอบชีวิตครอบครัวที่คาดหวัง ความคิดที่ว่ามีที่อื่นที่ดีกว่ารออยู่ เริ่มแทรกซึมลึกลงในจิตใจของเขาเรื่อยๆ และเมื่อเขาพบนารีที่ป่า ความลุ่มหลงในชีวิตที่เธอนำเสนอให้ ชีวิตที่ไร้ความวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความสงบสุข ทำให้เขารู้สึกเหมือนเจอทางออกจากทุกสิ่ง เขาเริ่มถามตัวเองว่า ทำไมเขาถึงต้องยอมรับความทุกข์ทรมานนี้ต่อไป ในเมื่อเขาสามารถมีชีวิตที่สงบ และเป็นอิสระอย่างแท้จริงกับนารีได้ ความคิดที่จะทิ้งครอบครัวที่เคยรักอย่างหมดใจ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในจิตใจของเขา ในที่สุด วายุตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เขาเลือกที่จะหย่ากับภรรยา เพื่อที่จะได้กลับไปหานารีและใช้ชีวิตกับเธอ การตัดสินใจนี้ทำให้ภรรยาของเขาเสียใจอย่างมาก น้ำตาของเธอเป็นดั่งคำพูดที่ไม่มีเสียง บอกถึงความเจ็บปวดที่ยากจะลืมเลือน วายุรู้สึกถึงความผิดหวังและความเศร้า ที่เขาทำให้ครอบครัวต้องเผชิญ แต่ความรู้สึกผูกพันกับนารีและความสงบสุข ที่เขาได้รับเมื่ออยู่กับเธอนั้น กลายเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ หลังจากการหย่า วายุรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากภาระที่แบกรับมานาน แม้ว่าความเศร้าจากการทิ้งครอบครัว จะยังคงเกาะกุมหัวใจ แต่ความปรารถนาที่จะกลับไปหานารีนั้นยิ่งเพิ่มมากขึ้น เขารู้ว่าที่นั่นเป็นที่ที่เขาต้องการ วายุตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง มุ่งหน้ากลับสู่ป่าที่เขาเคยพบกับนารี หวังว่าการพบกันครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของเขา กลับมามีความสุขอีกครั้ง วายุเดินไปตามเส้นทางที่คุ้นเคย จนกระทั่งเขาพบกับกระท่อม ที่นารีเคยพาเขามาพัก ในที่สุดเขาก็มาถึง เขามองไปรอบๆกระท่อม แล้วก็พบกับร่างของนารียืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เธอยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ เส้นผมยาวของเธอปลิวไหวตามสายลม ใบหน้าเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและรอยยิ้ม ที่เขาจำได้อย่างแม่นยำ ข้ารู้ว่าเจ้าจะกลับมา นารีพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึกโหยหา วายุรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาเดินเข้าไปใกล้เธอ รู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับมาสู่ที่ที่เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ข้าคิดถึงเจ้า คิดถึงที่นี่ วายุพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ทุกอย่างที่ข้าทิ้งไว้ข้างหลัง ข้าเลือกที่จะกลับมาอยู่ที่นี่กับเจ้า นารีมองวายุด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ข้ารู้ และข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ตราบใดที่เจ้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ข้าก็จะไม่หายไปไหน นารีภาวายุนั่งลงบนที่นอน มองเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เจ้าเหนื่อยมามาก พักเถิดเธอกล่าวเบาๆ วายุเอนตัวลงหลับตา เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ กล่อมให้หัวใจเขาสงบลงเรื่อยๆ นารีนั่งเงียบๆข้างเขา เฝ้ามองจนวายุเริ่มหายใจอย่างสม่ำเสมอ ความเหนื่อยล้าทั้งหมดค่อยๆหายไป เขาจมเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างลึกและสงบ เมื่อวายุตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางลานเมือง ล้อมรอบด้วยรูปปั้นหินที่มีใบหน้าทุกข์ทรมาน เสียงกระซิบดังแผ่วเบา มาจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงที่อบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความมืดมิดและเยือกเย็น ราวกับมีอะไรบางอย่าง คืบคลานเข้ามาภายในจิตใจของเขา วายุพยายามขยับตัว แต่ร่างกายของเขารู้สึกแข็งทื่ออย่างประหลาด เขามองไปรอบๆ พยายามหาทางหนี แต่ทุกอย่างรอบตัวดูคล้ายฝันร้าย เมืองที่เคยสว่างสดใส ตอนนี้กลับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา และรูปปั้นที่อยู่รอบๆ ดูเหมือนจะใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น นารีปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขา ใบหน้าที่เคยอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ตอนนี้กลับดูเยือกเย็นและเงียบงัน สายตาของเธอเปลี่ยนไป เป็นสายตาที่เยาะเย้ยและเจ้าเล่ห์ เจ้าไม่เคยรู้เลยหรือวายุ ข้าไม่ใช่นางฟ้าอย่างที่เจ้าคิด แต่ข้าคือนางไม้ผู้ซึ่งต้องการชีวิตใหม่ และผู้ชายเช่นเจ้า คือเหยื่อที่ข้ารอคอย เธอกล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความชั่วร้าย วายุนิ่งงัน ความเยือกเย็นแผ่ซ่านในอก ก่อนที่นารีจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่เยาะเย้ย เจ้าทิ้งครอบครัวที่รักเจ้า เจ้าทิ้งลูกทิ้งเมีย โดยไม่ลังเลเลยสักนิด เจ้าไม่คิดหรือว่าความรักและความสงบสุขที่ข้ามอบให้นั้น มันง่ายดายเกินไป เธอหัวเราะเบาๆ ข้าเพียงแค่ดึงเอาความเห็นแก่ตัวในใจของเจ้าออกมาเท่านั้น แท้จริงแล้ว เจ้าต่างหากที่ทำลายทุกอย่างด้วยมือตัวเอง และตอนนี้ข้าก็ได้สิ่งที่ข้าต้องการ ก็คือชีวิตของเจ้า น้ำเสียงของนารีทำให้เขารู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขาหวนนึกถึงชาวเมืองที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน และในขณะนี้เขาก็เริ่มเข้าใจว่านั่นไม่ใช่คำสาปจากคนอื่น แต่เป็นกับดักที่นารีได้วางเอาไว้ เพื่อลวงผู้มาเยือนให้ตกเป็นเหยื่อของเธอ รูปปั้นหินที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ คือผู้ชายคนอื่นๆ ที่เคยถูกหลอกก่อนหน้าเขา และบัดนี้เขาก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งในเหยื่อนั้น เจ้าไม่ได้พูดจริงใช่ไหม วายุถามด้วยเสียงสั่น เขาพยายามที่จะล่าถอย แต่ขาของเขาเริ่มแข็งเป็นหิน เขารู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ค่อยๆคลืบคลานไปทั่วร่าง นารีเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือไปแตะที่ไหล่ของเขา ข้าต้องการพลังชีวิตของเจ้า และเจ้าก็เต็มใจที่จะมอบมันให้ข้า นารีกระซิบเบาๆ แต่คำพูดของเธอกรีดลึกเข้ามาในใจของวายุ เขาพยายามจะตะโกน แต่เสียงของเขากลับแหบแห้ง ร่างกายของเขาค่อยๆแข็งขึ้นอย่างช้าๆ และทุกครั้งที่เขาพยายามหนี ความเจ็บปวดนั้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ความรู้สึกสิ้นหวังท่วมท้นขึ้นมา เขารู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลง ในที่สุดร่างของวายุก็กลายเป็นหินทั้งหมด เขายืนนิ่งเงียบอยู่กลางลานเมือง ท่ามกลางรูปปั้นที่มีใบหน้าทุกข์ทรมานอีกหลายสิบคน